สวัสดีค่ะ พบกับช่องพ่อดำแม่เพลิน Family นะคะ วันนี้เรามางานวิ่งที่บ้านเพนะคะ งานวัดในไร่ ตอนนี้ก็ประมาณตี ห้าสิบสามนาทีนะคะ พ่อก็ไปวอร์มเรียบร้อยนู่น อันนู้นก็จะเป็นสนามกีฬา พ่อจะวิ่งอยู่ตรงนู้นนะ กับเพื่อนนักวิ่ง เนี่ยเห็นไหม เสื้อสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สิบสองโล วันนี้ สิบสองเค นะคะ วันนี้มีเงินรางวัลด้วย ขาแรงมาเพียบเลย วันนี้คงจะไม่รอดอะ <laughs> ติดห้อยที่ห้าก็ยังดีนะ โอเคนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกัน วันนี้ขาแรงมาเยอะมาก มาแทบทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าพ่อจะได้ที่เท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในงานตอนนี้เขานำวอร์มแล้วนะคะ
อ่า
วันนี้
เอาพี่อ่ะ อ่ะ ยำเท้าหน่อยยำเท้าหน่อย ยำเท้าหน่อย อ่ะมือมือมือ
นี่วอร์มแล้วเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวจะปล่อยตัวตอนตีห้าครึ่งก็เลยวอร์มเร็ว
อ่ะ ยกยกกันนิดนึงอ่า พร้อมจะ advance กันหรือยังฮะพร้อมจะ advance กันหรือยัง ยัง เจ้าหน้าที่เช็คอินพร้อมไหมฮะเจ้าหน้าที่เช็คอินระยะสิบสองกิโลนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเช็คอินนะ โอ้โห นักวิ่งเก่งๆเยอะมาก
อ่ะเรียงเป็นสี่แถวฮะสี่แถวครับระยะสิบสองกิโลครับเรียงสี่แถวครับเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คอินให้ท่านอยู่นะครับ
นี่
ช่วงนี้เราจะเช็คอินในระยะสิบสองกิโลก่อนนะครับ
ครูขมก็มา น้องบิ๊กซีก็มา คนเก่งๆทั้งนั้นเลยงานนี้นะ เห็นไหม พ่อไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่วันนี้ต่างชาติมาด้วยเนี่ย นี่ไปแล้วเช็คบิลแล้วนี่ต่างชาติ ต่างชาติ นี่ผู้หญิงคนนี้นี่โอเวอร์ออนแน่นอน
เช็คอินนะฮะระยะสิบสองกิโลอย่างเดียวนะครับระยะหกกิโลจะเช็คอินเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ตอนนี้สิบสองกิโลอย่างเดียวนะครับ หกกิโลยังไม่ต้องนะฮะ
แล้วพ่อมายังเนี่ย ยังไม่เห็นพ่อเลย
เราจะแบ่งเช็คอินเป็นทั้งหมดสี่แถวนะครับซ้ายสองขวาสองนะครับหลังแผงกั้นนะฮะ
<laughs> เสื้อสีเขียวอยู่ไหนนะสู ตาดำไปไหนเนี่ยตาดำ พ่อสู้ๆ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านนายกนะแล้วก็ทางผอนะโรงเรียนวัดในไร่นะครับเดี๋ยวน้องอาร์มได้เลยครับ
นี่นักวิ่งขาแรง นั่น โอเคค่ะ พ่อสู้ๆ พ่อเสื้อเขียว
ขอเสียงระยะสิบสองกิโลหน่อยเร็ว
เอ
พร้อมไหมฮะ
้
ถ้าพร้อมผมก็ต้องพร้อมนะฮะ เส้นทางพร้อมนะฮะรถน้ำพร้อมนะครับ คนให้สัญญาณพร้อมนะฮะ ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
ไปแล้วสิบสองกิโล
ระยะสิบหกกิโลครับมีหลงเหลือด้านหลังนะฮะสิบสองกิโลท่านใดนะฮะที่ว่าจะฉีดแล้วยังอยู่ด้านหลังนะฮะ อ่าเช็คอินแล้ววิ่งตามออกมาได้เลย
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วงานวิ่งวัดในไร่ ตอนนี้กำลังจะปล่อยตัวหกกิโล
นักวิ่งผมพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่
พร้อม
รถนำพร้อมนะฮะเส้นทางพร้อมนะครับคนปล่อยใจพร้อมนะฮะ ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
แล้ว
เรื่องไงว่าแล้วมีเอาเด็กมาจริงด้วย แต่ไม่ถือคนเอานะถือปลาต้องโกที่มือ
มีเด็กน้อยด้วย เออมีเด็กน้อยไปด้วย
หกโลยังอยู่เลยนะหกโลนะ
ไปแล้วนะคะหกกิโลมีสามโลด้วยนะ
เช็คอินนะครับ
มีสามโลเดินวิ่ง
เช็คอินนะเช็คอินนะเช็คอินหน่อยนะ
อันนี้ปล่อยตัวห้าเอ้ยไม่ใช่สามสามโล รุ่นตะมุตะมิ
อายุกี่ขีดครับเอ้ยกี่ขวบ
อันนี้วิ่งเดินเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีการแข่งขันอะไร
ขวบแล้วหนูอ่ะ เจ็ดขวบแล้วหนูครับ แล้วหนูอ่ะ
<laughs> อีกหนึ่งนาทีจะปล่อยตัว
อันนี้ไม่สาม เมื่อสามกิโลพร้อม อ่า เมื่อพร้อมแล้ว เราจะนับถอยหลังจากหนึ่งร้อย
<laughs>
ลงแล้วห้า สี่สามสองหนึ่ง
เดิน
เดินวิ่งอย่างมีความสุขนะฮะ ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานนะก็ต้องเข้าเส้นชัยให้ได้นะครับ
เดินเอาอันนี้ ขาแรง โอ้ หกกิโลอ้าว
สามคน
ฝรั่ง โอ้โห หกโล นี่ต่างชาติทั้งนั้นเลย หนึ่งสองสาม
สิบสองโลนะสิบสองนะสามโลนะ
เอาสิบสองเหรอ
สิบสองโล
สิบสองโล
สิบสองสิบสอง
ก็ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่หกโลไม่มีต่างชาติเนาะ สิบสองโลนะคะคนนี้
สิบสองสีแดงเนาะ
กี่นาทีนี่ สามสิบนาทีสามสิบหกนาทีอ่ะ สิบสองโลอ่ะ อุ้ย
รุ่นอายุรุ่นอายุเลย
สองโลคนที่สี่ <laughs> คนที่สี่ ไม่ได้วิ่งอ่ะ
สิบสองเค
คนที่ห้าเนาะอันนี้เนาะ
สามสิบชายค่ะรุ่นอายุสามสิบชาย
โอ้โห <laughs>
เก่งมากค่ะ
สิบสองโล
อ๋อโค้ชป้อมอันนี้
สิบสองโลชายรุ่นอายุสี่สิบค่ะ
โค้ชป้อม หกคนแล้ว
อ๋อหกโลมาแล้ว
ยินดีต้อนรับหกโลนะคะ
อ๋อหกโล
อันนี้หกกิโลคนแรก โอ้โห
เอ็มสามสิบ
สูงยาว นี่ไง
ได้ยินเสียงแว่วๆเลย
อ้าว นี่คนที่เจ็ด ที่เจ็ด
เอ็มสี่สิบเสื้อกล้ามฟ้า สิบสองเค
ขอขอไปถ่ายตรงนู้นได้ไหม นี่ไง คนที่แปด
รุ่นอายุสี่สิบ สิบสองโลค่ะ เย้
คนที่แปด อ๋อ ที่เก้า
รุ่นอายุสี่สิบค่ะสิบสองโล
ถ้าจำไม่ผิด
คนที่สี่ค่ะ
มีต่างชาติ
สับไม่ยั้งนะคะ ดุดันไม่มีสายพันธุ์
อ๋อหญิงสิบสองโล
อ๋อหญิงสิบสองโลมาแล้ว
เนี่ย
โอ้
นะคะ
ยสิบสองโลมาแล้ว
นี
ตามด้วยเอ็มยี่สิบิ
่คนเด ม
สิบสองโลเข้าซ้ายสิบสองโลเข้าซ้าย
สิบสองโลสีแดง
สิบสองโลเข้าซ้ายนะฮะ
อันนู้นหกโล
เอ็มยี่สิบ
อ้าว คนที่สอง
อสอง
อสอง
อหญิงที่สอง
อหญิงที่สองต่างชาตินะคะ
อหญิงที่สอง
โอ้โห ไวมาก กี่นาทีนี่ หกโมงสิบเอ็ดนาที เขาปล่อยตัวหกโมงครึ่ง สี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ อหญิง
ด้วยเอ็มสี่สิบ สาย
อ้าว พี่อนุสรณ์
สิบสองโลสีแดงนะคะ
อ้าว มาแล้ว
หกโลชายครบยังครับ โอเค พี่เทนหกโลชายครบสิบแล้ว
พ่อยังไม่มานะคะตอนนี้
สิบสอง เค เอ็ม สิบเก้า แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบ
นี่น้องคนนี้ อ้าว อ้าว
รุ่นอายุยี่สิบนะคะ
<laughs> ใกล้แล้ว ใกล้มาแล้ว เพื่อนๆ น่าจะอันนี้แหละ น่าจะแถวแถวนี้แหละ
เอ็ม สี่สิบ
อ่า พี่เก่ง โอ้ย เอ็ม สี่สิบหมดเลย <laughs> หมดแรงเลย
รุ่นอายุสี่สิบครบแล้วนะคะ
เอ็มสี่สิบหมดแล้วอะเฮี้ยวแล้วพวกเรา
เอ็มสี่หมดนะ โอเคดิว เอ็ม สิบเก้า
โอ้โห นี่ไงมาแล้วเนี่ย
สามสิบหญิง
ความหมดแล้ว คนนี้ครูผมนะคะครูผม
เก่งมากค่ะ
พ่อยังไม่มาเลย พ่อยังไม่มาเลยพี่รันก็มาแหละ อันนี้ผู้หญิงนะคะ น่าจะคนที่สี่
เอ่อ
โอ้แบตหมด
กล้องทำไมเงียบ
ขอผัก
นี่ไงพ่อมาแล้วเนี่ย
นักวิ่งที่เข้า
<laughs> แลนเหนื่อยเหลือเกิ
เครื่องดื่มสปอนเซอร์บริการนะคะ
นสู้ๆ
แล้วจะบอกว่าพิธีกรหญิงสายตาสั้นมองอะไรไม่เห็นเลย
คนที่เท่าไหร่ไม่รู้
สู้ๆค่ะสู้ๆไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หมดตั้งแต่พี่เก่งแล้วนะพ่อ พี่เก่งก็ไม่ได้ <laughs> ห้าสิบ
รุ่นอายุห้าสิบชายค่ะ สุดยอดค่ะเก่งมากค่ะสุดยอดเลย
อ่า อันนี้ผู้หญิงสิบโล
สิบเก้าหญิง
รุ่นอายุสิบเก้าหญิงค่ะ
อ๋อหญิงหกโล ทำแล้ว
อ๋อหญิงหกโล
ห้าสิบชายหมดยัง
สิบสองโล
โรดิวห้าสิบชายค่ะ
ห้าสิบ
หกโลหญิง แล้วก็ เอ็มสิบเก้า
สับเลยค่ะสับเลย
ตามด้วยห้าสิบชายเสื้อแดง
<laughs> หมดแรงกันละ ห้าสิบนะคะอันนี้
โรดิวห้าสิบชายค่ะ
รุ่นห้าสิบ
เก่งมากสุดยอดเลยค่ะ
สามโลเลี้ยวเข่าซุ้มรักละหอนเทเลยหกนับหนึ่ง
วิ่งบนพรมไม่ดี
สิบเก้าหญิง
อ่าน้อง
มาแล้วค่ะ
สิบเก้าหญิงสิบเก้าหญิง
ตัวเล็ก
โหเก่งมาก
น้องลิตา เก่งมาก
สิบเก้าหญิงสิบเก้าหญิง
<laughs> วันนี้พ่อแห้วนะคะวันนี้
F ห้า F ห้าสิบ
น่าจะคนที่เจ็ดของสิบโล
หมดยัง
สิบสองโล
จัดไป
ห้าสิบชายค่ะอีกหนึ่งท่าน
อ่านี่ฝรั่ง
ไม่เป็นไรหมดแล้ว M สี่สิบ
เอ็ม ซี ซี หมดแล้วอ่ะหมดไวมาก
F สามสิบ
อ่านี่ผู้หญิงนะคะ
สามสิบหญิงค่ะ โอ้สุดยอด
โอ้โหสุดยอด เหงื่อแบบ เหมือนอาบน้ำมาน่ะ เหงื่อ
M สิบเก้าแล้วก็ผู้หญิงหกโล
สิบเก้าชาย หกโลหญิงค่ะ เก่งมากเก่งมาก
M ห้าสิบสองคนแข่งกันแล้ว
อ้าวแข่งกัน อ้า
โอ้โหแซงแบบเฉียดฉิวเลย
ว แซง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 เก่งมาก
ไม่รู้ภาคหรือหางยาวเหรอ
โอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
M สามสิบ
สามสิบชาย
อันนี้สามสิบ
ตามมาด้วย F สิบเก้า แล้วก็หญิงหกโลเลขบิดสองสามแปด
อ่าอันนี้น้องบิ๊กซี
สิบเก้าหญิงแล้วก็หญิงหกโลค่ะ
สิบเก้า
M สี่สิบ เสื้อชมพูรองเท้าก็ชมพูชมพู
สี่สิบชายค่ะสายหวานสายหวาน
สี่สิบอันนี้รุ่นสี่สิบแต่สี่สิบหมดไวอ่ะ
M สิบเก้า สายสายสายผมแดงผมแดง
<laughs>
สิบเก้าชาย
ตามมาด้วยหญิงหกกิโลบิดสามเก้าเจ็ด
อันนี้หกสิบนะคะ
เก่งมากค่ะสุดยอด
ตามด้วย M สามสิบ
นี่สามสิบ
สามสิบชาย
M ยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบ
สามสิบชายแล้วก็ยี่สิบชายค่ะ
ตามมาด้วย M ห้าสิบ
อ่ะพี่ติ๊ด พี่ติ๊ดก็มาเหรอ เอ็มห้าสิบ
ต่อด้วย เอ็ม ห้าสิบค่ะ
M สามสิบสองคน
สามสิบหมดแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
สามสิบ
M สามสิบ ตามมาด้วย M สี่สิบ
อ๋อนี่ผู้หญิง ผู้หญิงสามสิบ
สามสิบสี่สิบหมดยัง
อันนี้สี่สิบ
เอ็ม สี่สิบค่ะ
สี่สิบหมดแล้ว
M ห้าสิบ
ต่อด้วย เอ็ม ห้าสิบนะคะ
นี่ เอ็ม ห้าสิบ อุ้ย
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบครบแล้วนะคะ โอเค
สี่สิบห้า
สามสิบชายหมด
สี่สิบชายหมด
สี่สิบหมด
ค่ะ
ห้าสิบหมดไหม
สามสิบ
ห้าสิบ
อ่าห้าสิบก็หมดโอเคดิว
สามสิบสี่สิบห้าสิบครบแล้ว
M สิบเก้า
หกโลครบน้ำเงิน สิบเก้าชาย
สิบเก้า
สิบเก้าชายค่ะ สิบเก้าก็ครบแล้วเนาะ
สิบเก้าหมดนะฮะ
โอเค
โอเค
สิบเก้าครบแล้ว
ยี่สิบหมด สิบเก้ายี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหมดเนาะ โอเค
อ่าชายหมดแล้วรุ่นอายุชายครบหมดแล้วค่ะ
ชายหมดแล้ว ชายครบหมดแล้วเหลือหญิง
สปอนเซอร์บริการนะคะสามารถไปที่จุด ที่บริการได้เลย
เอาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูพ่อกัน อยู่ทางไหนไม่รู้เนี่ย อันนี้พี่ติ๊ด โอ้มีกระทงขายด้วย แต่ละคน อันนี้อะไรนี่
M หกสิบ
แต่ละคนนี่เห็นน้ำไม่ได้เลย
แล้วก็หญิงหกโลตัวเล็ก
หกโลหญิงค่ะ สองศูนย์สาม
หมดยังหกโลหญิงอ่ะ เหลือสองโอเค ตามไปแล้วคนหนึ่ง
เป็นไง
ไม่ได้ไม่ติดงาน
ไม่ติดอยู่แล้ว
M หกสิบรองเท้าเขียว
ถูกไหม ติดครับ
ตามมาด้วย F
แต่
สี่สิบ
แต่
สมัครคนแรกยังไม่ติดเลยครับ
สิบสองต้องพรมแดงนะสิบสองพรมแดงสิบสองต้องพรมแดง
สมัครคนแรก
ต้องไม่ไม่ต้องวิ่งแล้วอย่างนี้
กี่นาที
ดีอยู่นะเพจตามกว่าสี่อยู่
ไม่ทำไมมาเช้า
เหลือแต่ของผู้หญิงเนาะ
สิบสองจุด สิบเอ็ดจุดสองหก เวลาสี่สี่เพจสามห้าเจ็ด
เออ
แต่ไม่ติด <laughs> งานนี้แห้ว
โอ้โห
ไม่มีที่ยืน
อ้าว
ไม่มีที่ยืนครับต้องแอบไปยืนข้างหลังเวที
อ้า
ยอมยอมยอม แข็งแรงอยู่
ยอม
แข็งแรงกว่า นึกว่าได้นะตามหลังเสียเก่งเขา ยังไม่ได้
เอฟสี่
เก่งเพียงพอ
นี่ตอนพี่เก่งเขาเข้ามาเขาบอกหมดสี่สิบหมดเขาหมดแรงเลยอ่ะ
หมวกขาวเสื้อส้มกางเกงดำ รองเท้าส้ม
คนสุดท้ายพอดีเลย
ผมก็นึกว่าผมที่ห้าใช่
เออ
คิดว่าน่าจะโยนที่ห้าให้นั้นที่สี่แน่ๆ
หมดหมด
ตัวเห็นตัวนะ
กรรมการเขาบอกหมด
หมด
สี่สิบหมดก็คือแบบโอ้โห
ผมหมดผมก็นึกว่าหมด ไม่มีที่ยืน เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋ออ๋อ
ได้รับรางวัลนะคะบัตรประชาชนรายงานตัวที่จุดอำนวยการนะ
เป็นไง เป็นไงอ่ะ ใจออกไปเลยยอม
เออ
ไม่มีที่ยืนแปะเขาแปะ
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้เนี่ย
แล้วบัตรประชาชนรายงานตัวที่
ไปคิดไป ใจออก
เออ
จุดอำนวยการนะคะไม่งั้นจะ
เลยไม่เอาเลยทำไมมันเกิดเป็นหลักฐานวิดีโอเลย
อ่าถ่ายรูปหนึ่งสองอ่ะตรงนู้นไหมเออ ที่ระทึกที่ระทึกอ้าว หนึ่งสอง โอเคค่ะ ได้ทั้งรูปวิดีโอ
ว่าจะต้องติดนะทีมขนาดนี้แล้วแซงพี่ไปอ่ะ
เอา ก็ตอนพี่เก่งเข้ามาเขาบอกสี่สิบหมดใช่ไหม
ขาดปุ๊บเลยอ่ะ ก็ตายเลย
เอ้ามันน่าได้ลง
ผมดูเวลาผมว่าเวลาผมดีแล้ว
เออ
สามห้าห้ามั้งสามห้าหนึ่งนะโอ้ยสามห้า
เขาบอก เขาบอกตอนพี่เก่งเข้าเลยบอกว่าสี่สิบหมดพี่ได้ยินไหม
ก่อนหน้าผมมันเข้าคนใส่หมวกเข้ามาที่ห้าป่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ที่ห้าที่ห้าถามเขาได้โอ้เฉียวอะไร
ใช่ไหมคนใส่หมวกเข้ามาที่ห้า
อืม
คนใส่หมวกมาปุ๊บแล้วผมก็ตามมาเนี่ย
เออเขาบอกว่าได้ที่ห้ายกไปดู
อ๋อ อ๋อพี่เก่งตามเขาเหรอใส่หมวกอ่ะอ๋อ
ใช่ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดผมฟิตเนี่ยผมน่าจะ
แกก็ชำนาญเลย ก็ใช่
ใช่ใช่นะคะเรามากินข้าวกัน
รางวัลแล้วยังไม่ได้รายงานตัวถือบัตรประชาชนของตัวท่าน
วันนี้แห้ว ไหม
ไปรายงานตัวที่จุดอำนวยการนะคะ
<laughs> คนที่เท่าไหร่วะ พี่เก่งคนที่หก
อย่าลืมนะคะ
พี่ลานคนที่เจ็ด พี่คนที่แปด
อืมเอาคน
คนที่แปด
คนจับบัตรเขาบอกถึงกัน
เออ
ที่ได้ที่แปดเขาว่าไง
ไม่ได้แปด
Pacer
ยอมครับวันนี้ ต้องยอมขาแรงเขา
ใช่
ยกรางวัลให้เขาไป
ดูดิสมัครคนแรก
ตั้งใจจะมางานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
ดูงี้ไม่สมัครหรอก
อืมไม่รู้ยี่ไม่สมัครที่ไหนโดนสมัครก่อนเพื่อนนี่เห็นไหมนี่
สมัครหกโลดีกว่า ก็ใช่ ไม่รู้งี้ไงเขาเรียกว่ารู้งี้
อืมแสดงว่าไม่รู้จริง
อืมก็ใช่รู้รู้ไม่จริง
มีคนเก่งๆเขาจะรอสมัครให้ท้ายเข้าใจปะเขาแบบ
ใช่
ดูลาดเราก่อนอันนี้พี่โดดใส่เลย
ดู
<laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเจอคู่แข่งเก่งๆก็จะได้เก่งๆไง
พี่ได้วิ่งกับเคนยาด้วยนะ
อืม
เกาะกับเขาไปทั้งตอนแรกสตาร์ทอ่ะ
เออก็ถึงว่าหมดมันสิ
อือฮึใช่เลยหมด
<laughs>
ออกตัวอย่างโก้
อยู่ข้างหน้าเลยไปก่อนเพื่อนเลย คนนั้นก็ไปก่อนน่ะ
ตื่นเต้น
พี่คนนั้นน่ะ รุ่นห้าสิบน่ะ
อ๋อเนี่ยไปกับพี่เลย
เออเขาไปก่อนเลย
ก็ไปด้วยกันเขาบอกไปเลยไปกับเขาเลยเขาว่าแต่เขาได้ที่หนึ่งนะ
อ่ะเขาได้ที่หนึ่งของรุ่นน่ะ
อืมรุ่นหนึ่งรุ่น
รุ่นห้าสิบแต่รุ่นสี่สิบไม่ได้ โอเค
โอเค
ต้องกินข้าวกันนะคะนี่
พักครับ พักกินข้าวต้มอ่าเกี๊ยวเกี๊ยวหมูครับ
ผัดกะเพรา แล้วก็มีน้ำมีน้ำเต้าหู้โอ
สำหรับนักวิ่งที่ติดถ้วยติดรางวัลนะคะแล้วรายงาน
เค วันนี้แห้วนะคะวันนี
แห้วครับ
ตัวเป็น้ที่เรียบร้อยแล้ว
งานหน้าสู้ใหม่
เรียนเชิญบริเวณเวทีนะคะ
งานหน้าเอาใหม่
เดี๋ยว
อ่า
โอเค
ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะมอบรางวัลกันแล้วนะคะ
อีกสองอาทิตย์ครับ พักหนึ่งอาทิตย์ เจอกันที่จันทบุรีครับ
ไนท์รัน
วิ่งตอนเย็นครับวิ่งตอนเย็น
ไนท์รันจันทบุรี
ที่ติดรางวัล ใครยังไม่ได้รายงานตัวถือบัตรประชาชนของตัวท่านไปรายงานตัวที่จุดอำนวยการนะคะและใครรายงานตัว
โอเคกลับไปซ้อมใหม่ มีผิดหวังมั่ง ดีใจบ้างครับแต่ละงาน
ปิดคลิปเลย
แล้ว เตรียมตัวที่บริเวณใกล้ๆเวทีนะคะ
ครับ วันนี้ก็เราก็มาปิดคลิปกัน
ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะมอบรางวัลกันแล้วค่ะ
แห้วได้ที่แปด งานนี้ โอเคเจอกันใหม่
คลิปหน้านะคะ ขอปิดคลิปเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้รับรางวัล ไม่ได้รับถ้วย
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเลย
มายืนอยู่หลังเวทีกัน
โอเค มานั่งกินข้าวเสร็จแล้วก็จะกลับ
ครับผมเจอกันใหม่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
พลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ